อ่ะพี่ถามถึงพัฒนาการน้องบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
อืมเป็นไงบ้าง
โอ้ยตอนนี้กำลังเห่อเลยค่ะน้องน้องน้องออกมาตัวเล็กใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ยฟูมากก็คือจนคุณหมอบอกว่าคุณหนิงเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยลูกแบบว่าคือคือหมอบอกว่าให้ให้วันหนึ่งเนี่ยขึ้นแค่ยี่สิบห้ากรัมแต่น้องวันหนึ่งเนี่ยน้องขึ้นประมาณสี่สิบห้ากรัมต่อวัน
เรากลัวเกินกำหนดไหมพี่
คือจริงๆหนิงสำหรับหนิงหนิงรู้สึกว่ามันไม่คือแล้วถ้าเด็กที่ออกมาอ้วนแล้วมันก็ออกมาอ้วนอีกอะไรเงี้ยเราก็เรารู้สึกว่าอ้วนไว้ก่อนดีกว่าสำหรับเราเรารู้สึกมันปลอดภัยและแข็งแรงดีแล้วน้องก็แบบน่ารักคือเริ่มเริ่มที่จะได้ยินเสียงแล้วก็เริ่มที่จะแบบเห็นแล้วก็มองตามอะไรเงี้ยเริ่มจำได้ว่าเฮ้ยนี่คือแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้เห่อขนาดไหนครับที่บ้าน
สุดๆนะคะทุกคนเลยทุกคนตอนนี้กลายเป็นแบบว่าไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ไม่มีใครสนใจหนิงอีกต่อไปแล้วคือทุกคนสนใจแต่น้องมากหรือแม้กระทั่งอินสตาแกรมถ้าเป็นรูปหนิงเองนะคนไลค์น้อยมากแต่ถ้าเป็นรูปน้องนะโอ้โหแม่แม่งน้อยใจเลย
เพราะว่าจะเห็นจะเห็นพี่หนิงนี่อัพรูปน้องขึ้นอินสตาแกรมแทบทุกวันเลยทุกวันเลยเหอะ
เออจริงๆก็แทบทุกวันแหละก็อยู่กับเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาออกมาข้างนอกหรือว่าออกมาทำอะไรแป๊บเดียวต้องกะเวลาเพื่อกลับไปให้นมเพื่อกลับไปดูเขาค่ะ
คุณพ่อช่วยเลี้ยงไงบ้างคะ
อ่ะอย่างวันนี้นะครับ
คุณพ่อค่ะคุณพ่อก็จะเป็น feel แบบซื้อของให้เหอะซื้อของเล่นซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบพูดทุกวันคนสวยของพ่อมา kiss kiss อะไรอย่างเงี้ย daddy ขอ kiss หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาบน้ำอาบน้ำอะไรอย่างงี้คุณพ่อทำได้ไหม
ทำได้เขาทำได้ดีเลยค่ะทำได้ดีกว่าหนิงด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆคือผู้ชายอ่ะตัวมือเขาจะใหญ่แล้วเวลาเขาอาบน้ำหรือเขาเขาอุ้มอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่าทะมัดทะแมงกว่าเราเราทำ
แล้วมีการแบ่งเวลาการเลี้ยงยังไงบ้างหรือเปล่า
เวลาการเลี้ยงก็คือจริงๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยหนิงจะเลี้ยงกับพี่เลี้ยงโดยส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเวลากลางคืนเนี่ยก็จะเป็นหนิงเลี้ยงกับคุณจินเลยเพราะว่า เลยแบบเขาเรียกตะวันตกดินก็คือให้พี่เลี้ยงพักแล้วก็จะอยู่กับเราตลอดจนถึงจนถึงเช้าแต่ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีแอบแบบงีบแอบนอนบ้างหรือว่าถ้าช่วงนี้มีแอบออกไปทำงานบ้างเล็กน้อยก็รีบออกไปแล้วก็รีบกลับเข้ามา
เพราะว่าในช่วงในช่วงเด็กๆอย่างเงี้ยคือมันจะมีอาการงอแงตอนดึกๆนี่น้องมีบ้างหรือเปล่า
โอ้โหเขาจะงอแงช่วงประมาณตีหนึ่งถึงตีสามถ้าสมมติตีหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาหลับได้ภายในสิบห้านาทีจะไม่มีงอแงอีกเลยแต่ถ้าเอาหลับได้ไม่สิบห้านาทีเขาจะร้องตั้งแต่ตีหนึ่งถึงประมาณตีสามกว่าๆช่วงแรกๆเราก็เครียดมากเราก็นั่งร้องไห้คนเดียวว่าแบบเฮ้ยทำไมลูกร้องคือลูกร้องแล้วตกใจอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้รีดน้ำหนักสวยแล้วใช่ไหม
สวยแล้วเหรอขอบคุณค่ะยังยังกลุ้มใจอยู่เลยลงไปแค่ประมาณเกือบเกือบสิบโลเองค่ะ
มีตั้งเป้าจะแบบลดลดกว่านี้ไหมพี่
เราต้องตั้งเป้าเท่าไหร่
ก็คือจริงๆขึ้นมาสิบเจ็ดก็อยากลงสิบเจ็ดอะค่ะ
ลดยังไงตอนนี้
คือจริงๆหนิงแม่แอบมีสูตรแบบคนถามหนิงเยอะมากว่าหนิงทำไมผอมเร็วมากเพิ่งคลอดได้เดือนกว่าหนิงมีสมุนไพรไทยแต่สูตรหนิงบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรคือหนิงทานตั้งแต่ตั้งแต่แบบเขาเรียกว่า คลอดปุ๊บก็ทานเลยตอนนี้ก็คือเตรียมทำเอาไว้ให้ให้นานาเตรียมทำไว้ให้พี่โอศิลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็
แสดงว่าเป็นสูตรที่ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เตรียมไว้ให้หมด
คือทำไว้ให้แต่ว่าให้สูตรไหมให้ไม่ได้จริงๆมันเป็นความลับจริงๆเพราะคนที่ให้มาเขาก็ขอว่าให้มันเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เห็นพี่นุ่นให้ทองหลานบอกว่าพี่นุ่นบอกว่าได้รับขวัญหลานแล้ว
ค่ะ รับขวัญหลานแล้วไปเจอกันที่คอนโดค่ะ
อ๋อ
มันก็เหมือนกับเป็นการแก้ข่าว
คืออย่าอย่าไปมองว่าอย่าไปมองว่าเอ้ยกับการที่นุ่นมาเยี่ยมแล้วมันเป็นงานว่านุ่นจะต้องไปแก้ข่าวอะไรคือมันไม่ใช่คือเพื่อนกันยังไงมันก็คือเพื่อนกันอยู่วันยังค่ำคือบางทีเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบว่าพูดบอกสื่อว่าแบบเฮ้ย เจอกันวันไหนอะไรยังไงและอย่างเราเองก็ไม่ได้ออกสื่อช่วงนี้เป็นแบบว่าแม่ลูกอ่อนอยู่ใช่ไหมคะก็อย่าอย่าไปคิดอะไรกันมากค่ะ
ครับ
อืมนุ่นเขาว่ายังไงคะมาเห็นหน้าหลานแล้ว
เขาก็บอกว่าน่ารักดีเขาบอกน่ารักดีหน้าเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเราเร่งเขาไหมครับบอกว่าอยากเห็นหลานของพี่นุ่นเหมือนกัน
อยากเล่นไหมก็อยากเห็นนะแต่ของอย่างนี้มันก็ถึงเวลาเดี๋ยวมาก็มาเองอะค่ะคือจริงๆเหมือนกันคือทุกคนแหละถึงเวลาจังหวะที่มัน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 พร้อมมันพอดีก็มาเองค่ะ
ครับ
อืม
หลายคน
ปิดอู่เลยไหม
เออปิดเลยไหมคือตัวเองอะตั้งใจตั้งแต่แรกว่าอยากจะปิดเลยแต่ว่าคนรอบข้างอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเออเอาอีกคนนึงไหมเอาอีกคนนึงไหมแต่เรายังรู้สึกว่ายังยังเอาเอาทีละคนให้ให้ดีก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับพูดว่าจะไม่มีนะคะก็เดี๋ยวรอรอดู
แต่ก็
อย่างนี้คนต่อไปต้องเป็นผู้ชายไหมพี่จะได้เป็น
ว่ายังไง ถ้าคนจะออกไปตั้งใจอยากเป็นผู้ชายค่ะเราต้องเป็นผู้ชาย
ครับ
อ่ะครับพี่จิ๊ดเออพี่นุ่นถามถึงเออถามถึงพี่นุ่นนิดนึงเอาอะไรมารับขวัญหลาน
ค่ะ เอ อเป็นทองเหรียญทองค่ะเหรียญทองมารับขวัญหลานค่ะตอนนี้หลานรวยมาก
เออ
ทุกคนถามทุกคนมีแต่ให้หลานหมดเลยผ่านจากแป๊ะเอียมาก็หลานรวยมากแม่ไม่ได้เลยเลยค่ะ
อย่างนี้ก็แบบสยบข่าวได้ว่าเราแบบกันกันเหรอ
จริงๆมันไม่เห็นต้องมีอะไรมาสยบข่าวเลยว่าทะเลาะไม่ทะเลาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพื่อนก็คือเพื่อนนะคะ ค่ะ
ค่ะ